มีสมาชิกเนี่ยเป็นนายหน้าขายที่ดินเยอะมากปัจจุบันเนี่ยแล้วคุณขายไม่ออกหรือคุณกำลังจะเริ่มต้นเป็นนายหน้าขายที่ดินเนี่ย เราเจอปัญหานี้มาอย่างยาวนานเราก็เลยได้สร้างวิหารเซียนมันตระสยามที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีไว้ให้คุณมาทำการมูแล้วกันเราแนะนำให้คุณไปไหว้เซียนพนันที่วิหารเซียนมันตระสยามหากคุณจะไปฝากดวงในเรื่องของการขายที่ดินนะคุณเอาส้มไปแปดใบข้าวสารห้าถุงน้ำมันพืชห้าขวดแล้วคุณไปทำการสักการะองค์เทพเซียนพนันที่อยู่ตรงกลางแล้วคุณก็ไปทำการสักการะโดยการที่เติมน้ำมันตะเกียงลงไปหนึ่งขวดแล้วทิ้งเหลือไว้สี่ขวดส่วนข้าวสารคุณก็วางไว้เลยส้มคุณต้องเอากลับไปสี่ใบแล้วคุณต้องกินเองเท่านั้นแล้วนำเปลือกส้มที่คุณกินโยนขึ้นไปไว้บนหลังคาบ้านที่บ้านคุณอยู่อาศัยด้วยมันจะทำให้พลังงานฟ้าส่งผลกับบ้านคุณแล้วส่งผลก็หาดวงคุณเมื่อไหร่ที่พลังงานมันเวียนมาบรรจบแล้วคุณจะได้พลังงานนั้นอันนี้แหละเป็นสถานที่มูของคนที่เป็นนายหน้าขายที่ดินหรือใครที่เป็นเจ้าของที่ดินขายไม่ออกก็ทำได้เหมือนกันลองไปทำดูนะแล้วคุณจะพบกับในสิ่งที่คุณไม่เคยเจอแน่นอนสวัสดี